โอ้น่ารักมากเลยครับ ขอได้ไหมเนี่ย
เอาไปเลยผมยกให้
โอ้โห
ให้ฟรีป่ะครับเนี่ย
2 ล้าน ฝากตัว
ไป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 กินไปไปไปก่อน โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม makoto นะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับคุณ
กรีนครับ
กรีนนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆเขาจะเรียกกันนะฮะว่าคุณหัวเขียวนะฮะหรือคุณเขียวนั่นเอง วันนี้ผมก็จะมีภารกิจ
ใช่ครับใช่
หนึ่งอย่างนะครับเป็นภารกิจในการแจกอาหารให้กับผู้เล่นที่ขยันฟาร์มในเมือง Terminal Town ของเรานะครับ อาหารที่เราไปแจกในวันนี้นะครับผมก็จะมี เป็นชุดนะครับผม เป็นชุดปิ่นโตนะฮะชุดแฮมเบอร์เกอร์ขนาดใหญ่7ชุดนะครับแล้วก็จะมีซุปสาหร่ายกับข้าวปั้นแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ ก็ เมือง Terminal Town ของเรานะครับผมใครที่สนใจอยากเล่นก็สนใจ มีลิงก์DC ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาครับผมไปแจกอาหารให้ผู้เล่นกลุ่มแรกกันเลยครับ โอเคได้แล้วเอ้ยยังไงยังไงด้านหลังด้านหลังด้านหลังกินด้านหลัง ไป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 รถแรงรถแรงฟาร์มรถฟาร์มปะ
ใช่ครับวักกี้
ไปไปไปบีบแต่เรียก
แต่ก็อยากเบาเลย
ไปเลยไปเลยฮัลโหลครับพี่ชายขี่ไปใกล้ขี่ไปใกล้ ฮัลโหลครับพี่ชายจอดรถด้วยครับ จอดรถหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้พี่ชายมาทำอะไรครับ
ออกมาฟาร์มครับมาฟาร์ม
มาฟาร์มใช่ไหมครับผมมีอะไรจะให้ครับผมเป็นการส่งเสริมสำหรับคนฟาร์มครับผมเชิญลงจากรถนะครับผมมีอาหารมาแจกครับ
อ่าครับ
ครับผมก็จะเป็นการส่งเสริมให้คนขยันฟาร์มนะครับผมเป็นค่าแรง กินแล้วจะได้ไม่เหนื่อยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
นะครับ
คร
ฟาร์มั
บ
ฟาร์มให้สนุกครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ไปกีน้องชายเป้าหมายต่อไปเร็ว โอเคครับผมก็จุดต่อมาก็เป็นจุดเก็บกล้วยนะครับผมสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงที่ชอบกล้วยนะครับผมก็ประเทศเทอร์มินอลของเรามีนะครับผมกล้วยอันเริ่มเลยนะครับ กล้วย <laughs> มีคนฟาร์มอ๋อโอเคเยี่ยมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อเปาครับ
อ๋อชื่อเปาใช่ไหมครับอันนี้เข้าประเทศเรามานานหรือยังครับ
เพิ่งเข้ามาตอนเย็นเลยฮะตอนรีเซิร์ฟเสร็จนะ
ว้าว ครับผมวันนี้ผมก็มีอะไรมาแจกนะครับผมเป็น
อ่าครับ
กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมเผื่อพี่ชายจะขยันฟาร์มมากขึ้นนะผมก็จะเป็น
ครับผม
อาหารนะครับแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับเอาไว้คลายเครียดเวลาเหนื่อยนะครับผมเวลา
ครับครับ
พี่ชายเหนื่อยก็
ครับขอบคุณมากครับ
นั่งพักนะฮะกินอาหารของเราให้อร่อยนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมฟาร์มให้สนุกครับครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ชายนี่มานานหรือยังครับผม
เพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยครับ
โอ้แล้วพี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อกาแฟครับ
อ๋อคุณกาแฟนะครับผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเป็นคนที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็จะมี
ครับ
สิ่งที่เรียกกำลังใจในการฟาร์มนะครับผมเป็นสิ่ง
เอ่อ
พักเหนื่อยครับผมเป็นปิ่นโตหนึ่งอันแล้วก็ผมจะให้เพลนะครับผมเผื่อพี่ชายไป ขับรถตกเหวหรือตกน้ำนะครับผมก็เอาไว้ รักษาชีวิตของพี่ชายนะครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมก็ขอให้ฟาร์มให้สนุกครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
คะ
อันนี้เป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าครับ
เล่นใหม่ค่ะเพิ่งเล่นเมื่อวานค่ะ
ครับผม อ๋ออันนี้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเนโกะค่ะ
ครับผมยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมก็ขอต้อนรับนะครับผมประเทศ Terminal ยินดีต้อนรับนะครับผมก็จะมาแจกอาหารสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ขยันฟาร์มวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากประเทศนะเผื่อคุณผู้หญิงหิวนะครับก็
ค่ะ
รับประทานให้อร่อยครับผมแล้วก็จะมีเป็นเพนะครับผมเผื่อ คุณผู้หญิงสะดุดหกล้มมดกัดแมลงสัตว์กัดต่อยฟกช้ำดำเขียวนะผมก็ ให้เอายานี้ในการรักษานะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ผมจะไม่รบกวนเวลานะผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะผมที่แวะเข้ามาเล่นในประเทศ Terminal Town ขอบคุณนะครับ
คนนี้น่ารักนะครับคนนี้น่ารัก
ค่ะ
คนนี้น่ารักนะครับ
น่ารักมากเลยครับ
น่ารักอยู่แล้ว หลานผมเอง
โอ้หลานคุณนี่เหรอ
ค่ะ เป็นหลานคุณกาแฟค่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่กัน
นึกว่าแฟนนะครับเนี่ย
เรื่องหนูโสดนะ
อันนี้อายุกันเท่าไหร่ครับผม
17ค่ะ
อ๋อคนนี้17แล้วคุณลุง
30 30ครับ
โอ้โอเคกูนึกว่ากูจะแก่กูรู้ตอนแล้ว
ใจเย็นๆนะครับพี่
ผม 28ครับ
แม่หลานผมหลานผมน่ารักปะล่ะ
โอ้น่ารักมากเลยครับ ขอได้ไหมเนี่ย
เอาไปเลยผมยกให้
โอ้โห
ให้ฟรีป่ะครับเนี่ย
2 ล้าน ขาดตัว
ไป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 กินไปไปไปดีกว่า2 ล้านไปดีกว่าไป
ชื่ออะไรนะครับ อยู่ด้วยกันนี่แหละ
อ่าฮะเอ้านี่ไง
นิโค อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะคนขายของกันเต็มเลยไง
อ่า ไป
<coughs> สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
ครับผมอันนี้พี่ชายฟาร์มมานานหรือยังครับ
ผม อาทิตย์หนึ่งอะครับ
ครับอยู่ตลาดโลก
อ๋ออันนี้พี่ชายชื่ออะไรครับผม
ชื่อดาบครับ
อ๋อชื่อพี่ชายชื่อดาฟใช่ไหมผมก็เทอร์มินอลยินดีต้อนรับนะครับผมก็พี่ชายฟาร์มมานานละพี่ชายก็จะเหนื่อยนะครับผมจะให้เป็นอาหารนะครับผมไว้ให้พี่ชายนั่งกินนะครับ
โอ้อันเดียวเองเหรอ
<laughs> มันจะหมดนะฮะแล้วก็
โอเคครับไม่เป็นไรขอบคุณครับ
เอาแล้วผมก็จะให้เป็น <laughs> ผมเห็นพี่ชายเลือดติดเต็มตัวเลยนะผมก็เอานี้ไป รักษาบาดแผลบนร่างกายนะผมให้ดูดีเปล่งประกายนะครับ
ขอบคุณครับ
ผมก็ขอบคุณมากครับผม
อันนี้ นัก entertain ประจำเมืองวะเนี่ย
สักครู่ครับพี่ชายพี่ชายอย่าเพิ่งไปครับ
ครับครับ
ครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
นะครับ
ครับผมอันนี้พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อวันครับ
อ๋อพี่ชายอยู่ประเทศ Terminal Town ของเรามานานหรือยังครับ
สักพักแล้วครับ
อ๋อสักพักแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับผมแล้ววันนี้พี่ชายฟาร์มมานานกี่ชั่วโมงแล้วครับ
ไม่ได้ฟาร์มเลยครับ
อ๋อคือ ครับผมในเมื่อ
จะขับอะไรเขาเนี่ยผมหลุดแทนเลย
พี่ชายไม่ได้ฟาร์มครับงั้นถือว่าเป็นโอกาสแล้วผมฟาร์มหัวไชเท้ามาให้นะครับ
โอ้โห
แล้วก็จะเป็น
ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็จะมีเป็นปิ่นโตนะครับผมเหลืออันสุดท้ายแล้ว
โอ้ ได้กำไรบ้างไม่ได้ทำงานนี้
ไม่ได้หาอะไรเลยครับ ครับผมแล้วก็จะเป็น
โอ้โห เอาอันนี้ชอบแล้วขอบคุณครับ
ก็จะมีปิ่นโตนะแล้วก็เผื่อพี่ชายไปสะดุดมดนะครับหรือว่าโดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับผมกัดตูดกัดไข่อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เอา
โอ้ โอ้
ยาหม่องตากล่องเหลืองอันนี้ไปทานะครับผมจะช่วยรักษาได้เยอะเลยนะ
ธุรกิจนี้ทรงนี้ไม่น่ารวยนะเนี่ย
แล้วก็
น่าจะเป็นหนี้
เผื่อพี่ชายนะผมอยาก
เอ้ยพี่ชายขำด้วยพี่
แบบ พักผ่อนนะผมคลายเครียดแล้วก็จะมี <laughs> บริการแจกเหล้าฟรีนะครับ
โอ้ โห
เอาไปเลยหนึ่งอันครับผมมาหมดครับเอาอะไรอีกไหมครับ
มาหมด พอแล้วพี่ชาย ผมเข้าใจแล้วตรงนี้น่าจะหมดตูด
โอเคครับผม ดิเจนซี่ก็มีนะครับ
โอ้โห พอแล้วครับ
เรียบร้อย เอาเลี่ยงไปหนึ่ง
ขอบคุณมากครับพี่ชายขอขายของก่อน
ครับผมเจอกันครับผม
เจอกันครับเจอกัน
ครับ ครับอุ้ยขอบคุณมากเลยครับสำหรับหัวเช้า
ไหนๆพี่ชายก็มาแล้วผม พี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชายชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอ็กครับชื่อเอ็ก
คุณเอ็กซ์นะผมแหมมาครับรถนี่สวยเลยนะครับรถหรูกันเลยทีเดียวน่าจะแพงนะคันนี้ ได้มาเท่าไหร่ครับ
ยืมมาครับฟรี
อ๋อครับผมเป็นการยืมมาที่แบบราคาแพงมากเลยนะครับ
ทำธุรกิจนี้ไม่น่ารวยนะเนี่ย
แล้วก็ <laughs> จะให้เป็นของขวัญนะครับผมสำหรับการยืมรถมานะฮะก็เวลาเอารถไปคืน
ตรงนี้น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเขาเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ลงทุนเป็นแสนนี่ออกมา200,000ทั้งนั้น
โอ้โห
แล้วก็นะครับเผื่อพี่ชายเอารถไปคืนนะก็จะได้เอารถไปคืนแบบสภาพเต็มร้อยนะครับผมก็ให้ดื่มสิ่งนี้ก่อนขับรถนะฮะก็จะช่วย safety คุณผู้ชายได้แบบ100%นะครับ
โอ้ ได้ ได้ตายก่อนไปส่งอ่ะมาดูทรง
ผมมีบริการรับส่งถึงโรงพยาบาลนะครับถ้าเกิดตาย
ตรงนี้น่าจะไปไม่ไกลพี่
โอ้โห น่าจะน่าจะมีทรงเอ๋ออ่ะอันเนี้ยแหละน่าจะเอ๋อ
บริการส่งไวทั่วถึงครับ แล้วก็เผื่อพี่ชายไม่พอนะผมเรามี
โอ้โห
เป็นแร็กให้อีกหนึ่งขวดครับผม เผื่อไม่มีกับแก้มอ่ะผม
โอ้โห
<laughs> ให้ซุปสาหร่ายกับข้าวปั้นเลย
ครบชุดเลย
นี่ครับผมก็ครบเลยนะครับ อันนี้เป็น
มีโต๊ะบ้างเราไปหาโต๊ะนั่งกินกันดีกว่างั้นอ่ะ
ก็เผื่อพี่ชายแบบเอารถไปส่งเขาอะนะก็ เผื่อเขายังไม่มารับแล้วพี่ชายมีเวลาก็ <laughs> เอาไปให้หมดเลย
เฮ้ยเอาดี โอ้โหถามจริงเหตุทำแล้วได้อะไรเนี่ย
ไม่ได้อะไร
ได้นี่พี่ตรงนี้ได้นี่
ไม่ได้อะไรเลย ก็เผื่อรถไปส่งไงก็ให้ไว้แล้วครับผมก็
ตรงนี้ได้นี่นะเนี่ย
จะได้ไม่โดนเจ้าของรถเขาว่าเอา ในเมื่อซ่อม <laughs> เสร็จแล้วนะครับผม ก็ต้องเช็ดรถด้วยนะครับ
โอ้โห ถามจริง
ด้วยความเป็นห่วงครับผม
เอาไม่ใช่รถกู
มีคนด้านหลังด้วย
โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมใครที่อยากเข้ามาเล่น Terminal Town ของเราครับผม Terminal Town ยินดีต้อนรับนะครับ ก็ใครที่สนใจประกอบคอมพิวเตอร์นะผมเชิญได้ที่ DP คอมพิวเตอร์นะครับผม
มันเป็นการ
ดีนะผม DP คอมพิวเตอร์ยินดีต้อนรับนะครับผม
แบบประกอบฉากโคตรเหี้ย ไม่เป็นการประกอบฉากที่โคตรเหี้ยเลย คือแบบมันต้องเป็นคนตายแล้วค่อยพูดไอ้เหี้ย ไม่งั้นมันไม่อ่านอยู่พี่กูถามจริง มันต้องเป็นคนตาย
ไปหน้าโรงพยาบาลครับไปหน้าโรงพยาบาลไปหน้าโรงพยาบาล
กูเลยร้องไห้
แง่